ชาย ชาตโยดมจำขึ้นใจ คำสอนของหม่อมน้อย พร้อมฝากถึงดารารุ่นน้อง จากเรื่องราวสุดเศร้ากับการจากไปของหม่อมหลวงพันธุ์เทวนพเทวกุล หรือหม่อมน้อย จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งปอด หลังรักษาตัวที่โรงพยาบาลนานสองเดือน ท่ามกลางวงการบันเทิงแสดงความอาลัย เผยคำสอนจากหม่อมน้อย เช่นเดียวกับชาย ชาตโยดม ที่ล่าสุดเปิดใจทั้งน้ำตากับการจากไปของหม่อมน้อย โดยบอกว่าชายเคยพูดกับหม่อมว่าชายรักการแสดงมาก หม่อมบอกว่าความรักมันยังมีกิเลส มีความต้องการ แต่สิ่งที่อยู่เหนือกว่านั้นก็คือความศรัทธา เมื่อเราศรัทธาอะไรสักอย่าง เราจะยกให้เขา ถึงได้เห็นว่าโอเค จริงๆแล้วสิ่งที่เรารู้สึกกับการแสดงคือความศรัทธาจริงๆ เราพยายามที่จะบอกน้องๆที่เข้ามา อยากให้เข้าใจและมีความคิดว่าการเป็นนักแสดงที่สร้างสรรค์ ไม่ใช่เข้ามาเพื่อเป็นที่รู้จักหรือเงินทอง มันตามมาอยู่แล้ว แต่ว่าอยากให้มีความรักและศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองทำจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com